สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขูสุขคนกับผมช่องต้นวิมลชัยและเพื่อน Official ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศด้านหน้างานนะครับผม นะครับหน้าประตูทางเข้าซื้อบัตรซื้อตั๋ว นะครับเข้าแถวยาวแล้วนะครับ นี่ พ่ออาชิตะก็มาเข้าแถวนำคือกันสวัสดีครับว่า นะครับอืม
ร้อยสามสิบเก้าบาท
ร้อยสามสิบเก้า เอา ไปร้อยสี่สิบไปเลยสิวัตร
ต่างเขาต่างทำบุญไป
อืม
ร้อยห้าสิบได้ปะ
ได้ได้ครับสองร้อยก็ได้ครับ <laughs> ร้อยสามสิบเก้าบาทพี่น้องเออมันก็จะร้อยสี่สิบทำบุญไปด้วย ไม่ต้องทอนนะ เออมันก็จะให้ร้อยสี่สิบมันละพี่น้อง
ขายไปก่อนอันดับแรก
เออ ขายไปเหรอ โอ้บ่ท่านได้ขาย
ขายก็ขายก่อนผู้ตรวจก็ค่อยตรวจตัว ขายก่อนแล้วค่อยตรวจก็ได้วันนั้นขายก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีลูก สวัสดีครับ น้ำโชคครับ
อุ้งอิงนี่เด้อุ้งอิงมาและดี นี่เด้อุ้งอิงอ่ะ นี่เด้อุ้งอิงอ่ะนี่เด้
พี่หลาอุ้งอิงขายตัว พี่น้อง เอออีหลาอุ้งอิงขายตัว
แปดคน มึงจะลืมกู กูได้ไปไหนก็ตามกูต้องได้ มึงนับมึงกูจะฝากมึงแน่
เรียกผู้ใดบ่ได้ฝาก เมขอคอยเจ้าเมขอเมสองเมดำเมดม
จะคน
พูดว่าใต้ดูดไม่คนเก็บต้องไป
จักบาทนี่มึงนับไป
เห็นไหมพี่สวยไหม เขาสวยไหม
คิวยาวแล้ว
อันนี้ไม่ดันเรียกมันเก็บคน
น้ำโชค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ซื้อตั๋วแล้วลูก บัตรเข้างานเหรอ
ราศีบัตร
เห็นแล้ว ตัวไม่จะคน ก็แปลก็ไป เจอไม่พ่อไปได้ฝาก
โอ้พี่น้องครับ เราคิวยาวเลยนะครับ
คนเขาได้หลายครั้งตัวเนี่ย ซื้อบัตรเอาเลข ซื้อบัตรเอาเลข
เอาทุกวิธีทางเลย
โอ้เอา
ไปดูเข้าไปไปเลย ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะไปเลย
สี่สิบบาท แล้วครับ
เจ็ด
เจ็ดใบสามเก้าน้องอิงช้าๆลูก ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบสามนับก่อนไหม เก้าร้อยเก้าร้อยเจ็ดเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โอเคขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณสองบาทจ้าขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะแม่สองสองคนเลยค่ะสองคน
แม่ค่ะเราเอาไปค่ะ
สามใบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ลบหนึ่งพัน เจ็ดร้อยยี่สิบสองค่ะ ต้องขอบคุณอีกนะเนี่ย แม่แม่นับดีๆนะ
หาเงินบาททอนอยู่นะครับ
สี่ร้อยสิบเจ็ดบาท
เขาจะเอาก็สิว่า ก็สิว่าบ่ต้องทอน
หนึ่งสามเก้า
เนาะ
มาแล้วใช่ไหม
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
แม่
ก็สิว่าบ่ต้องทอนเนาะก็สิว่าจังไดต้องหาเงินบาททอน
ใบเดียวไม่ต้อง
พิเศษพ่อชีตาบัตรเท่าใด
ขอบพระคุณพ่อที่ตาสองร้อยค่ะใบเดียวไม่ต้อง
ได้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 
ค่ะ
ได้บ่เห็น
ไม่ต้องทอนมาดิ
ศูนย์ศูนย์สองสี่
เอาบัตรเพิ่นคืองามแท้
อันนี้สองใบแม่
ศูนย์ศูนย์สองสี่จะปิ้นเป็นตัวใดอีก
ศูนย์ศูนย์สองสี่พี่น้อง หางบัตรปอกีตาอีหลา
หมานป่ะนี่
อีหลาเอาให้
ฮะหมานป่ะนี่
มานบ่
โอเค
โอเควะนะ หน้าประตูคนหลายแล้วพี่น้องเริ่มลังไหลเข้ามาแล้ว
ไอ้เด็กหน่อยเก็บไว้จ้ะเด็กก็เก็บค่ะ คนละเท่าไหร่เด็กน้อยเท่าไหร่เท่ากันกับผู้ใหญ่ค่ะ
นี่เด็กหน่อย
เท่าไหร่คะ
เด็กหน่อยซ้ำกันเลยบัดนี้ มีคือคือเด็กหน่อยคือบ่หกสิบจังซี่ไหม
พอดีเนาะ
เออหกสิบห้าสิบจังซี่ไหม เด็กหน่อยซ้ำใดมันเด็กซ้ำใดจังซี่เสียกัน
สามนะคะสามไม่สองนะ เป็นที่นั่น อันนี้ทอนห้าร้อยแปด โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากกินก่อนไหม มาหอดตึง เข้าใจ
เท่าไหร่อ่ะสามใบ
ครับเข้าไปก็ได้ครับ พี่หมอนเดี๋ยวแม่แกจะเข้า เดี๋ยวแกจะรีบกลับ
กำลังสิเข้าใจแล้วว่าหันแต่ว่าแห่งบ่เข้าใจ
บ่ได้ยินคือกัน น่าสิเพิ่นมาหาเราเพิ่นสิฟ้าวกลับ
ร้อยสามเก้า
หลัง
ครับ แต่ว่าเขาเจ้าคือบ่ติดไป สวัสดีครับเป็นก็เหลาครับครับ สวัสดีครับอยู่ไสแม่ โอ้ผมอยู่เมืองพ้นเนี่ย
เมืองพ้น น้องอรุณ
บ่โอ้ครับ เมื่อไปเรียนบ้านจนน้องแกมื้อนั้นไปเรียนบ้านผม
โอนทอนได้ไหม โอนทอนได้อยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เท่าไหร่คะแม่กี่บาท
โอ้ยจะได้สิขายบัตรท่านเด็ด
บ่ไปจักเถื่อ บ่ดี
เพิ่นไปอยู่กรุงเทพใกล้ๆก็บ่ได้ไปจักเทื่อ
เอาวันหนึงไปเรียนอยู่ตลาดอันนี้ เรียนนอนตลาด ตลาดที่ตลาดยังนอนอยู่อันบางบ่อลูกมาแม่มามาเบิ่งอันสาวน้อยเป็นแม่เพิ่น จะบ่เขา
เรียกผู้สื่อ
คุณอุ๋งอิ๋งอยู่ไหน คุณยืนอยู่ไหน
เป็นตาฮักตาฮักจ้ะ เอาห้องบางอยู่เหนียวกับเมียจะเปียงเห็นเหรอจ้ะ
บ่ฟังหล่าร้องเพลงก่อนบ่จ้า
หลานก็ลองให้ฟังกันนี่เสียงเนาะ
ไปเบื้องหลาแต่งตัวงามๆก่อน
เอ้ยบ่กลับบ่กลับ
เบื้องหลาแต่งตัวงามแล้วร้องเพลง
เปิดวงแม่ก็ไป สองคนจะ
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับพี่หลาออกมาขายบัตรพี่น้องเริ่มลังไหลเข้ามาแล้วนะครับหลายแล้วพี่น้องครับ พบกันที่ไม่พี่น้องสวัสดีครับ